สวัสดีครับผม วันนี้มาลั่นทุ่งกันแล้วครับผมพบกับ นี่ครับลูกเจอครับลูกพี่นะครับผมลูกพี่ขับเองเลยครับผม โอ้เหยียบกระจายเลยครับผม เห็นบ่ ฝุ่นไงง่องเลย เขาเรียกว่าฝุ่นไงง่อง โอ้ครับผมวันนี้ลูกพี่ ลูกพี่มาเปลี่ยนครับผมมาเปลี่ยนเมื่อกี้เนี่ย จัดเองเลยโอ้ เหยียบปักน้อยปักง่ายเลยลูกพี่โก สารรถเนี่ยลูกพี่ ได้หรอ โอ้ซูมสุดแล้วตัว โอ้มองไม่เห็นคือมัวมัว โอ้ ลูกพี่ครับผมลูกพี่เหยียบกระจายเลยครับ กล้องคือมัววะ มืด มืดแน่เด้อครับเด้อพี่น้อง ถ่ายตอนมืดเว้ย เอาครับจัดไปครับผม ลั่นทุ่งอีกแล้วครับผม ลูกพี่จัดเองเลยครับผมรอบเย็น เลิกงานมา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 เปลี่ยนโอ้โหเหยียบ เหยียบกระจายเลย โอ้ยมืดเว้ย บาป ไปละ โอ้ยมองไม่เห็น โอ้ เป็นไดเป็นได ลูกพี่ผมอ่ะว้า ทางน่ะเล็งมีแต่ใดมันเหยียบเบิดเลย เอาละครับผมไว้แค่นี้แล้วไว้แค่นี้แล้วกันละครับผม สวัสดีครับ ไว้พบ กันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันครับผมนี่ อี พี หน้า เปิดนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ